สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน บ่ ให้ถามแน่ บ้านซุมเจ้าก็ฮ้อนคือบ้านข่อยบ่เดี๋ยวนี้หือ ท่านผู้ชม บ่ไหวอีหลี น้ำเหื่อไหลสาๆ อยู่เดี๋ยวนี้ ป้าดโต บ่ อันหญ้า 50-60 ไพน่ะบ่พอติ โพดโพ โอ้ย ขี้คร้านไปเอาเด้ บ่ ยอดกฐินนี่เอามาแต่ไสนี่ คือบ่ให้มันกิน มันแห้งนะ มันบ่ได้กินได้ มันแห้งนะ มันคูเบิด ป้าดโต อีเอื้อย ผัวมึงมาครบแล้วเนาะมื้อนี้นะ
สวัสดีพี่น้อง สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
หอมผัวให้เบิ่งแหน่
จับไปใส่
หอมผัว
ว่าหอมผัวมาจกหำกันรัวๆ
กะแนวมันมักเนาะเฮ้ย
มือจับมือหนูไปใส่เอง
มันต้องสอดขึ้นอีกนะ ฝนสาดเข้า
มื้อแม่นอนต้องไปเลย เดคาน
สบายดี
คือบ่ใหญ่ก็มาอีกจักหน่อย
สังสีใหม่เลย
มื้ออื่นเอากับข้าวลงไปส่งเขาแล้วขึ้นมา ไปแต่รถเมล์
สิมาใหม่มาหยังก็บ่เดี๋ยวนี้บ่ แห้งก็บ่ได้มีเงินนี่ เฮ้ย ม้างออกถอนอันนี้นะ
นี่ตัวนี้ก็รื้อออก ว่าไม้ใหม่ใส่โลดตัวนี้นะ มันเละเบิด
ยกขึ้นบนนี้บ่
ม้างออกสังกะสีนั่น
มันวิดหัวเด้
แผ่นกลางก็ออกโลดเคยกลางนี่
โอ้ย แนมหอบ่เห็นหยังเนาะ อันนี้
เห็นหยังเหอะ
ต่ำโพดมันเพิ่น
คันมันบ่ต่ำมันก็บ่ไหลแล้วเนี่ย
เป็นหยังมันสิบ่ไหล
บ้า
คันมันบ่ไหลก็ให้มันค้างโลด
ยกขึ้นก็ได้
ยกเท้าคนนี้ ยกก็ได้ พังบ่ทันแน่น
ยกขึ้นมาโลด
พังลึกส่ำใดน่ะ
40 เซน
เนี่ย ยกขึ้นมาจัก 20 เซนน่ะ
เนี่ยออกมาก็ได้
ได้เนี่ย คุณต้องก็ยันขึ้นมาคืน เพราะมันยังไม่ได้ฝังที่ไหน แค่นั้นนิดๆ
ของว่าต้องการให้คอนเซปต์นั่นก็คือให้มันแนมเห็นเฮือน
เออ ไผสิฮู้จัก
โอ้ย ก็บอกว่า
ครั้งแรกมื้อนี้มื้อเขาก็สลอง
สูงแล้วเนี่ย หมายถึงว่าสูง บอกว่ากลัวน้ำมันไม่ไหล
มันบ่เห็นหลัง
โอ้ย
นั่น
จักขึ้นได้จังย่านน้ำบ่ไหล
มุงที่บ้านนี้
มันบ่ไหลก็ให้มันค้างอยู่นั่นเฮ้ย
เออ
อย่ามันไหลกะซ่าง มันค้างอยู่หั่น
มีแต่มุงที่
ครับ ตอนแรกก็ตัดเสาอะ ที่ตัดนั่นน่ะ มัน 2 เมตร 50
นะ โอ้ย พูดเลยมันครับ
2 เมตร 50 ก็บอก บางบอกมันสูงเกินไป ก็เลยเอาแค่ 2 เมตร 20 นี่เสานี่ 2 เมตร 20 เลยตัด
คนขายก็
นี่มา
บ่อยากขายอีก พยานก็ยาก แล้วจีโดนผมมาสานมาไผ่
ถ้าอยากให้มันสูงก็ต้องยกเสาขึ้นมา ดีดเสาขึ้นมา ได้อยู่
ดีดเสาแหละขึ้นมา
เด้อพี่น้องเด้อ
เพราะมัน
มันแนมบ่เห็นหยังแล้วนี่ จักหน่อยงัวควายแบ้เข้ามาทางนั้นนะ แล้วก็ลุมลงมาอยู่พี้เบิด
เพราะมันเสาลงไปได้ 40 เซน
แล้วเสร็จแล้วก็ตัดไม้ไผ่ลงไปทำรูไว้นั่นน่ะ ประตูปิดไง
ไม้ไผ่
ไม่ ประตูหน้าบ้านเราไง
อ๋อ ใหญ่นะ
ตัวนี้มากเลย เอายาวยกขึ้นมาตัวนี้ นี่ นี่ นี่
ครับ น้ำเย็นหน่อย
กินหยังไหนบ่นี่
แกงหน่อไม้กับปิ้งไก่นะ
บ่ได้แล้วบ่
เดี๋ยวเอาขึ้นเฮ้ย จะทำเก่าตัวนี้นะ
เอามันย่างได้เว้ย บิดหัวบ่
เอาส่ำเก่าหั้นแล้ว อันนั้นนะ
เอาส่ำเก่า
แต่ว่าเฮ็ด
หาไม้มาใส่
หาไม้มาใส่ใหม่
แต่ม้างออกสังกะสีหน่อย ม้างออกไปเลย ใช่
ให้ลมพัด ให้มัน
รื้อออกหมด
บ่ สัวเดียวเลยก็จังซี่ 11 ฟุตเว้ย
เสีย 11 ฟุตผู้เฮ้ย เอา 15 ผู้เป็นหยังหมอ หือ มันอลังการโลด
กระเด้ากันหมอ
เราก็เมียน้อย
โอ้นี่ กินหมดนี่ มันนั่นปะนะ
นี่นะของเงิน
สิมาเราก็เมียน้อยนะ กำลังสาว
โอ้ย ไผหยาหั่นนะ เนาะ ก็เลยว่ามันสิพอ
โอ้ย ใช่ที่โพดมันก็พอนั่นแหละ
กันต่ำ 4 ปีเฮ้ย
ที่
ให้มันคุ้มไปเลย
แม่นนี่แล้ว ที่บ่ มันก็เย็นดี
แต่ตัวเอกสบายดีพี่น้องยามหน้ากับเมีย
ยกขึ้นไปอีก
มันใช่ห่างค่ะลูก
สิย่านมันบ่ไหล เป็นหยังมันสิบ่ไหลน้ำนะ
เฮ้ย แต่ห้องแม่เฒ่านี่เอ็งก็ต่ำกว่านี้ได้เฮ้ย
ต่ำของอีแม่นะ
ต่ำอะไรฮะ
มัน 2 เมตร 50
อันนี้ของเขาเปิดทางนี้เด้
ตอนนั้นที่ว่าจำแรก 2 เมตร 50
โอ้ย ยกบ่ได้นะ
ออกเลยนี่
แล้วก็ที่ออกไหน
ยกบ่ได้
ก็ที่ออกต้องรื้อสังกะสีออกใช่ไหม
มันตอกตะปูเลย
เห็นบ่
ตีแนบอยู่มันต้อง
ยกบ่ได้
เป็นอะไร
ตะปูล็อกเบิดแล้วนี่ สามดอกเลย
ล็อกตะปูเบิดเลย
แล้วตะปูบ่ล็อกมันได้ ยกขึ้นมันก็ฉีกแล้วตัวนี้
ไม่
แม่นบ่เฮ้ย
ไม่ตัวเทิงแล้วสิ
นี่ตัวนี้มองยังง่วงอยู่เลย
จังแล้วคันมาเอามีเหล็กงัดเอา
แล้วตัวนั้นที่แนมบ่เห็น
อันหัวเฮ้ย อันหัว
ไม่ตรงตามคอนเซปต์เลยทุกคน
ครับ ผมบ่
พัง
เด้อ
พัง
ไม้ไผ่แล้วก็พังหัวใหม่ได้ทางกับมามันเซ่เลย
ที่จริงเพิ่นน่ะจะให้แนม เพิ่นน่ะจะเห็นเฮือนนำ
แม่นแหละ
ว่า
เพราะว่าย่านน้ำบ่ไหล จักคิดแนวใดจังว่าน้ำบ่ไหล มันสิไปค้างใส่น้ำนะ ถามแหน่
บ่ค้างนะ
จ้าข้ามงามเฮ้ยคนลง
ถ้ามันหนักนะมันก็ไปเบิดแหละ
บ่ใส่สิยั่วก็ใส่ใหญ่โพดนะมัน ใหญ่โพดไม้เบิดลำ
เฮ้ยตัวจะมาตีเฮ้ยเสี่ยว
บ่เอ้ยบ่ยากเฮ้ยเอามาแก้ตัวนี้
ฮะ
ไปบอกตัวบ่ลงมาเห็ดน้ำเขา
เอามาเล็กงัดนี่งัดตะปูตัวเดียวนี่ออก
เออได้งานลงโลดแล้วเอาตอกไม้
มันจะชันแล้วเพราะนั้นตะปูมันยังไม่ได้ตีแน่นมัน
มีบ่แสลง
ไม้ก็บิดไปตามนั่นแหละ
ตัวนี้เอา
แสลงงาน
กระแรงนะเฮือนอะไรเท่ๆเขาฮะ
เฮ้ย ตัวแข็งอยู่บ่แม่นติ
ตะปูมันหมุนได้
ตัวแข็งทุกอย่างอยู่บ่แม่นเหรอ จัดไปเซ
ตะปูมันหมุนได้ด้วยนะ มันไม่กินเนื้อ
ตัวนั้นตะปูห้า คนนั้นก็ตอกสามดอก
หญ้าบ่พอบาดนี้ โอ้ตาย
พอใส่ตัวใด
ไปหาหญ้าทางใดอีกเนาะ
ยกขึ้นก็ได้นะ
อย่าไปเลย
เออ ในเฮือนยายเป้เห็นบักลายน่ะ
บ่ขาย
มันเบิดแล้ว เขาสิไว้มุงเฮือนครัวเขา
เห็นนั่นมื้อนั้นแล้ว
ทำไปทำมาไม่ตรงคอนเซ็ปต์ บาดนี้ไม่แตกแล้ว
บ่งัดนอกนี่ ย่อขึ้นมาได้ครับ
ย่อเราได้
ถ้ามันแห้งแล้วมันบ่กินแบะนะ ใบกระถินนะ กะคูเบิด มันกินแต่ตอนเอามาใหม่ๆ
เอาน้ำใส่มันแน่ เพราะมันนะ ไว้ให้งัวกิน มันบ่กินจ้ะ
พี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นคิดยากอยู่เลย จักสิเอาสังกะสีหรืออะไรดี โอ้ย ฉันเหนื่อยเด้
โอเคแล้ว
เย็นๆ ได้ มันอยู่ในนี่
ตัวเดียวนะเว้ย
ในห่ม ในร่ม
เย็นแล้วมันหยา
บ่เป็นหยังดอก บ่ต้องเอาขึ้นดอก เขาสิเอาเตียงมาไว้หั่นอยู่
นั่งคอยอยู่
เออ บังแน่ก็ดีเฮ้ย อย่ามันเห็นขากหลาย
เวลาเซิงกันน่ะ อยู่เทิงเถียง
เวลามาหลักกอดกันเนี่ย
โอ้ย
พ่อทางไว้ผู้กระต๊อบอยู่อันแก้มแต่ผังคลองเนาะ
แค่นี้ดีเลย
ไม่มีแฟน
ตะผังกับตะผังเรียนรอนะ ตะผังคลอง
สั้นแน่นี่ ตะผังคลอง
กูก็ลงก็ลงจนเมื่อยมันนะ อ่ะ แต่ว่ามามีสิเอาเฮือมาหับเขาว่ะ
บ่ เขาสิเฮ็ดบันไดใหม่เลย เฮ็ดบันไดใหม่ลงไปเด้ มันสิได้ย่าง
เงียบคักแท้บ่มื้อนี้นะบ่ หึ
ในแห่งบ่มีลม
บ่มีลมมีดากหยังเลย
แม่ฝนตกน่ะสิตกแฮงเลย
แฮง
แฮงลมสิมาอยู่เขาเจ้าอ่ะ
อย่าไปเชื่อ มันบ่ตกแล้ว
เอาไปเป็นยังไงนะ
ปีนี้นะ ปีนี้นะบ่มีฝนแล้ว
เจอมันสิถานรถแห่บ้านเสี่ยวแล้ว
เออ แม่น
พรุ่งนี้บ่
มื้ออื่นนะเฮ้ย
ไปโลด
ฮะ
พากันไป
บ่ไปนำติ
เอ็งบ่ได้สะออนเฮ้ย
ไม่ใช่มาคุณที่น้ำแหละ
บ่ได้สะออนซอนจิต
ว่าเอาไประบาดนี่ ชีวะ
เอ็งก็ว่านั่นนี่แหละ
ว่าไปแต่อยากฆ่าคนเด้
รองเท้าลงมาอยู่
มีแนวใส่
<coughs>
เอาใส่น้ำเย็นกินน่ะบ่
ตรงนี้นะกระติกนะลูกนะ
เอาสังกะสีบ่มาใส่ โอ้ย เงินแฮงกะจ่มอยู่เดี๋ยวนี้นะ เงินที่มีอยู่นี่มันสิใช้ฮอดสงกรานต์อยู่บ่นี่ สงกรานต์แฮงกะสิห่างไปเล่นหลายทางอยู่
ถ้วยมันใส่ตะปูไว้ออกมา
มันสิได้ไปไสแนวนี้นะบ่ จะนำปัจจุบัน อยากให้ FC ฝากมาให้เหรอ ฝากมาโลดพี่น้อง ผู้ใดสิฝากมากะ ฝากมาให้แน่ ไผมีเงินก็ได้
ฝากมาโลด ให้ว่าให้พ่อน้องเทนเฮ็ดเถียงมันงามๆ ก็ฝากมาโลดจ้า
ฝากมาให้คนมุงเถียงนำ มีเลยไม้ตัวนี้
ใช้เวลาไปเคิ่งมื้อมุงตอนนั้นนะ
นั่นเด้
กระท่อม
ตัวสองมันน่ะ
สิมุงเลยได้ เพราะว่าสิไปตัดเอาไม้ขาว บ่แล้วมันบ่ได้
สิใส่หยังอันนี้นะ สังกะสีเก่าบ่ บ่
เป็นไตสังกะสีเก่า มันงามอยู่เพียงสังกะสีเก่านะ
มันบ่ได้อันนั้นสิเป็นหยัง เฮาบ่ได้มานอนหัวก็อย่า
มันหลายอยู่บ่ พออยู่
มันสิเอาได้พาออก
นี่เด้ เอาตัวนี้
อ๋อ
นี่แผ่นหนึ่งนี่
พอ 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 เป็นหยังสิบ่พอ
สอง สี่ หก
เดี๋ยว
10
ถ้ามุงหลังคาแล้วก็เฮ็ดคอกไก่นำเลย บ่เสี่ยวนะ
ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลาย
ๆ ใส่หมูมาสู่แม่ใหญ่กินได้ยังวะ
ส่ำนี้
ใส่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว